สวัสดีครับ เชิญพบกับผม นายบุญรอด เล่านิยายเสียงจากเรื่องตำนานรักสลักจิตตอนที่ 4 ตอนนี้ได้ชื่อว่า ตำนานหลอนรักลวงใจ คือผมจัดเป็นตำนานรักช่วงหนึ่งของชีวิตครับ เป็นตำนานความรัก ที่คอยหลอนหลอกจิตวิญญาณมาตลอด สำหรับผมจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่สำหรับพ่อรักกับคุณสลักจิต คงจะเป็นตำนานรักที่จะคอยหลอนหลอกจิตวิญญาณของท่านไปอีกนานทีเดียว หรืออาจชั่วชีวิตของท่านก็ว่าได้ เชิญติดตามชม ได้เลยครับ เอาละครับ ผมขอเล่าต่อจากเหตุการณ์ต่อจากตอนที่3 จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมที่บ้านพี่ระวี ตกลงคืนนั้นผมไม่ได้กลับบ้าน ยังอยู่ที่นั่นอีกหลายวัน และแล้วชะตาชีวิตผมก็หักเหสุดๆ จะด้วยโชคชะตาดลบันดาล หรือฟ้าลิขิตขีดเส้นทางชีวิตให้เป็นไปตามคำสั่งของฟ้าก็ไม่อาจทราบได้ ทำให้ผม ต้องอาศัยร่วมบ้านกับพี่ระวี นับจากวันเป็นสัปดาห์ เป็นเดือน พอจะเข้าเดือนที่2 เป็นเรื่องจนได้ครับ เมื่อวันนั้นแค่ได้ยินเสียงผมก็จำได้ว่าเป็นใคร แม่ได้ข่าวว่าแม่เอาผัวเด็ก ใครหรอ อย่ายุ่งกับชีวิตฉัน ได้ค่าเทอมรีบๆไป เสียงผู้เป็นแม่เร่ง แต่เสียงเบากว่าอีกเสียงที่ดูจะแหกปากอย่างใช้อารมณ์ เรื่องของแม่แม่ยุ่งก็ไม่อยากยุ่งหรอก แต่อยากขอร้องจะเอาผัวทั้งที เอาคนดีๆสักครั้งเถอะ ไม่อยากให้พ่อดูถูกแม่ เสียงพูดคุยกันของคนทั้งสอง ทำเอาผมได้แอบฟังอยู่สะดุ้งหยงหยง ก่อนจะได้ยินแต่เสียงกระซิบกระซาบ ยังทันเห็นผู้ ที่เรียกตนว่าแม่ลากแขนผู้ที่เข้าใจว่าเป็นลูกออกไปห่างจากตัวบ้าน คล้ายกลัวผมจะได้ยินเรื่องที่คุยกัน แต่ผมก็ได้ยินแล้วทั้งสองหู ได้เห็นเต็มสองตาว่าพี่แววคนรักเก่าของผม กับพี่ระวีเป็นแม่ลูกกัน ทำเอาความรู้สึกของผมตอนนั้นดังโลกสองใบมาชนกัน ทำเอาพลิกคว่ำขมำหงาย นี่ผมเลวระยำถึงเพียงนี้เลยหรือ เป็นสามีทั้งแม่และลูก นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ผมกลับไปคลุกอยู่แต่ที่บ้านของพ่อรักและคุณสลักจิต พ่อแม่บุญธรรมของผม ซึ่งเป็นบ้านที่ได้คุ้มกะลาหัว เลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เกิดจนเติบใหญ่ ซึ่งผมไม่เคยทำตัวให้ท่านทั้งสองภาคภูมิใจในตัวผมแม้แต่ครั้งเดียว ผมทำให้ท่านผิดหวังในตัวผมครั้งแล้วครั้งเล่า ท่านทั้งสองก็ยังอภัยให้ผมได้กลับตัวกลับใจ ตั้งใจเรียนจนจบได้ แม้จะเรียนจบช้ากว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันก็ตาม แต่ก็ได้ชื่อว่าผมยังเรียนจบเหมือนคนอื่นเขา ผมเรียนจบมาได้เพราะความรักอีกเหมือนกันครับ ความรักจากพ่อแม่บุญธรรม ญาติญาติพี่ๆเพื่อนๆ ผมมีเพื่อนดีชื่ออาทิตย์ ที่ช่วยแนะนำตักเตือนนำพาชีวิตผมไปในทางที่ดี เราต่างอาศัยซึ่งกันและกัน อย่างที่ว่ากันว่า ต้นไม้อาศัยฝน คนได้อาศัยเพื่อน ผู้ใหญ่จึงได้เตือน เหมือนไก่ไม่มีขน จะทนอยู่อย่างไร คนเราอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อนจึงสำคัญกว่าที่คิด ก่อนที่ผมจะเจอกับอาทิตย์ ชีวิตผมสำมะเลเทเมา ผมผิดหวังจากรักที่แวว ผมหยุดเรียนกลางคัน ไปทำงานกับลุงฉิง ใช้ชีวิตเสเพล ใช้ผู้หญิงเปลือง หลอกลวงผู้หญิงคนแล้วคนเล่า ผมเกลียดผู้หญิงไปทั้งโลกก็ว่าได้ ยกเว้นเจ๊แดงคนเดียว ที่ผมยกเป็นผู้หญิงในดวงใจ เจ๊แดงเป็นลูกลุงฉิง กับเมียคนที่สาม อายุมากกว่าผมไม่กี่ปี เป็นผู้จัดการบาร์เบียร์ เจ๊แดงให้ผมไปช่วยงานที่บาร์ในตอนกลางคืน แทนการไปเที่ยวสำมะเลเทเมาที่อื่น และจะรอกลับพร้อมเจ๊แดงทุกวัน เราสองคนจึงสนิทกันมาก สนิทแต่เธอไม่ง่ายเหมือนหญิงอื่น ยังพยายามเปลี่ยนนิสัยแย่ๆของผมอีกด้วย เจ๊แดงจึงเป็นยอดหญิงในดวงใจของผม และยังเป็นอยู่ในทุกวันนี้ แม้ผมจะน้อยใจเจ๊แดงที่ไม่เข้าใจผมก็ตามที เรื่องที่ผมน้อยใจเจ๊แดง จากเรื่องที่บาร์ในคืนวันนั้น พอผมเห็นผู้ชายไปเกาะแกะเจ๊แดง ผมจึงเข้าไปขวาง พวกของมันจึงพากันรุมทำร้ายผม ถ้าไม่มีอาทิตย์ ซึ่งทำงานอยู่ที่นั่นเหมือนกัน พาพรรคพวกมาช่วยผมไว้ ผมคงตายไปแล้ว เจ๊แดงไม่ดีใจที่ผมไปช่วย ยังหาว่าผมไม่ให้เกียรติลูกค้า ยังไล่อาทิตย์ออกจากงานอีกด้วย ผมจึงพาอาทิตย์ไปพักอาศัยอยู่ที่โรงงานที่ผมทำงานอยู่ ซึ่งลุงฉิงเห็นว่าเป็นเพื่อนผม จึงให้พักอยู่ชั่วคราว ผมน้อยใจเจ๊แดง จึงไม่ไปที่บาร์นั้นอีกเลย กลับดื่มหนักทำตัวสำมะเลเทเมาเหมือนเดิม และได้กลับไปทวงความรักจากพี่แวว จนเกิดเหตุอย่างไม่น่าเป็นไปได้ ตามที่ผมได้เล่าไว้แล้ว จากเหตุการณ์ชีวิตนอกบ้าน ทำให้ประสบการณ์ความรักอันเลวร้าย ได้คอยหลอนหลอกจิตใจผม แทบจะไม่เป็นผู้เป็นคน แต่ผมก็ยังโชคดีที่ได้พ่อแม่บุญธรรมมาช่วยประคองชีวิตผม ให้กลับมาเป็นผู้เป็นคนอีกครั้ง โดยส่งผมเรียนจนจบระดับมัธยมศึกษา อาทิตย์เพื่อนผมก็ได้ชวนผมไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วยกัน และยังช่วยติววิชาที่ผมเรียนไม่เก่งให้ด้วย ผมจึงสอบเข้าได้เพราะเพื่อนช่วยแท้ๆ แต่พอผมเรียนจบออกมา ไปทำงานที่ไหนก็ไม่ยืดสักที่ พ่อรักจึงให้ผมตั้งร้านเล็กๆ จำหน่ายเคมีภัณฑ์ที่ห้องแถวของป้าเปียง ป้าเปียงเป็นลูกปู่คนที่สี่ แม่ผมชื่อหมี เป็นลูกคนที่หกของปู่ และพ่อรักเป็นลูกชายคนที่เจ็ดของปู่ พอผมตั้งร้านค้าขายเองได้ พ่อรักดีใจมาก ถึงกับกล่าวว่า พ่อดีใจที่แกตั้งร้านได้เอง ตอนแรกอาจเป็นร้านเล็กๆ แต่ต่อไปจะทำให้แกเป็นเถ้าแก่ในวันหน้าได้ ถ้าแกอดทน บริหารงานร้านให้เจริญขึ้นเรื่อยๆ พ่อรักคงดีใจละครับ ที่เห็นผมไปไหนไม่รอด จึงนำตัวมาเก็บอยู่กับที่จะดีกว่า ผมได้ตั้งร้านขายเคมีภัณฑ์ร้านเล็กๆ จนเปลี่ยนมาทำการทดลองผลิตอากาศบริสุทธิ์ตามกระบวนการ โดยผมกับอาทิตย์ที่เรียนจบเคมีมาด้วยกัน มาช่วยกันทำการทดลองอยู่หลายปี ลองผิดลองถูกกันนานทีเดียวครับ ด้วยพ่อรักกับคุณสลักจิตสนับสนุนเงินทุน จนทดลองสำเร็จ และได้เปิดบริการประชาชนได้ในช่วงที่กรุงเทพ เกิดมลภาวะทางอากาศปนเปื้อนฝุ่นพิษ PM 2.5 เกินมาตรฐานมาได้หลายเดือนแล้วพอดี ธุรกิจปั๊มบริการอากาศบริสุทธิ์รักสลักจิตของพ่อ จึงเริ่มเปิดบริการที่ห้องตึกแถว3ชั้นของป้าเปียง กิจการก้าวหน้าไปด้วยดีครับ จนผมกับอาทิตย์ต้องขยายปั๊มอากาศบริสุทธิ์สาขาไปบริการตามถนนบางเส้น และคงจะขยายสาขาไปเรื่อยๆ ถ้าประชาชนยังสนใจใช้บริการเพิ่มขึ้นแบบนี้ ผมยังจำคำสอนของพ่อรักได้อีกเรื่องหนึ่งที่สอนผมว่า คิดจะค้าขายให้เจริญก้าวหน้า ควรหาใครสักคนมาช่วยงาน หากแต่งงานมีครอบครัวได้ก็ดี ให้แต่งงานกับคนที่รักเราและเรารักเขา ความรักสามารถเพิ่มพลังใจให้มีมานะอดทน มีความพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างฐานะครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นได้ แต่ต้องระวังให้ดี มีรักอย่ามีหลง หากจะมีความรัก ถ้าแยกแยะไม่เป็น หรือจิตใจไม่มั่นคงพอ ความรักก็จะหลอนหลอกไปตลอดชีวิต ผมเชื่อที่พ่อรักเตือน เพราะความรักความหลง ทำเอาผมแทบไม่เป็นผู้เป็นคน และความรักยังคอยหลอนหลอกจิตใจให้ผมเข็ดขยาดมาแล้วในช่วงหนึ่งของชีวิต ซึ่งต่างจากความรักของพ่อรักที่เคยเล่าว่า ช่วงที่พ่อรักกับคุณสลักจิตเรียนจบมัธยมแล้ว คุณสลักจิตเรียนต่อสูงขึ้น มุ่งที่จะเรียนพยาบาล ส่วนพ่อรักช่วยปู่ขายก๋วยเตี๋ยว แต่ความรัก ทำให้พ่อรักหนีไปทำงานที่ร้านทำเหล็ก เพื่อหาเงินมาซื้อรถยนต์ คอยรับส่งคุณสลักจิตที่ไปเรียน เมื่อพ่อรักรู้ว่าจะมีผู้ชายมามั่นคุณสลักจิต พ่อรักไม่ยอม จึงคอยรับส่งคุณสลักจิตให้โลกได้รู้ไปเลยว่า พ่อรักกับคุณสลักจิตเป็นคนรักกัน แม้จะถูกขัดขวางดักทำร้าย จนพ่อรักบาดเจ็บเพียงใด พ่อรักก็ไม่ย่อท้อ จนคุณสลักจิตเห็นใจพ่อรัก จึงพากันไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน คราวนี้พ่อคุณสลักจิตก็เดือดร้อนสิครับ ว่าที่ลูกเขยก็เสียหน้า พ่อคุณสลักจิตจึงใช้ปืนขู่บังคับให้พ่อรักเลิกคบกับคุณสลักจิต แต่พ่อรักไม่ยอม พ่อคุณสลักจิตจึงใช้ปืนจี้ให้พ่อรักเดินไปที่หน้าผาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ขณะที่พ่อคุณสลักจิตจะผลักพ่อรักให้ตกลงไป พ่อรักเอี้ยวตัวหลบ พ่อคุณสลักจิตยั้งตัวไม่ทัน จึงตกลงไปยังฝั่งน้ำตรงนั้นแทน นี่แหละครับ จึงเป็นความหลังฝังใจ คอยหลอนหลอกพ่อรักและคุณสลักจิตตลอดมา หรือแม้แต่ปู่ วันสุดท้ายของชีวิต ยังไม่ยอมให้พ่อรักเข้าไปอยู่ดูใจปู่ เพราะยังโกรธที่พ่อรักไม่เชื่อฟัง ยังคบหากับคุณสลักจิต ทั้งที่พ่อคุณสลักจิตพาคนมาถล่ม ร้านก๋วยเตี๋ยวของปู่ครั้งแล้วครั้งเล่า นับว่าความรักของพ่อรักกับคุณสลักจิต รักกันเหนียวแน่น อุปสรรคใดๆก็ไม่สามารถมาขัดขวางความรักของทั้งสองได้ ซึ่งผมยังคิดเลยว่าชีวิตนี้ผมจะมีความรักที่มั่นคงแบบความรักของพ่อแม่บุญธรรมของผมหรือไม่ ที่ไม่ใช่รักลวงใจเหมือนที่เคยเป็นมา ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชีวิตผมสับสนที่สุดครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องงานที่ทำอยู่ แต่เป็นเรื่องที่ญาติญาติหรือเป็นญาติห่างๆมาวุ่นวายกับชีวิตของผม วันนี้วันอาทิตย์ ร้านบริการอากาศบริสุทธิ์รักสลักจิตของผมปิด1วัน ป้าเปียงกับพี่ตี้ ลูกชายป้าเปียง ได้เข้ามาในร้าน พอมาถึงป้าเปียงก็บรรเลงเลยครับ ป้าว่าแกหาสาวแต่งงาน มีลูกมีเต้าจะดีกว่า อายุมากขึ้นทุกวัน จะได้มีลูกทันใช้ มีหลานช่วยทำมาหากิน ที่เห็นด้วยกับแม่ พี่จี้สนับสนุนอีกคน แกใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่ ควรมีลูกมีเมียเป็นตัวเป็นตนกับเขาสักที ผมอยู่แบบนี้ก็สบายแล้วนี่ครับ ผมอดเถียงไม่ได้ที่มาวุ่นวายกับชีวิตผมนัก ผู้ชายกับผู้ชายอยู่กินด้วยกันมันไม่เหมาะ ป้าเปียงคงเหลืออด ในที่สุดจึงโพล่งออกมาตรงๆ ทำเอาผมอึ้งไปเหมือนกัน และคำพูดของป้าเปียงที่ว่าให้ผมประโยคนี้ ก้องอยู่ในหูผมไปหลายวัน จะว่าไม่คิดก็ไม่ถูกนัก ผมใคร่ครวญอยู่ไม่กี่วันจึงสรุป ใครจะว่าผมมองผมอย่างไร ผมกับเพื่อนต่างก็มีเหตุผลเพียงพอ และมีคำตอบให้ตัวเองอยู่แล้ว มึงสนคำพูดคนหรือวะ เพื่อนผมหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า คำที่ผมเล่าให้ฟัง กูไม่สน มึงสนก็เรื่องของมึง ลมปากคนก็แค่ลมปากที่ปล่อยออกมาทางปาก การกระทำต่างหากเป็นข้อพิสูจน์ เหตุผลของเพื่อนก็น่าฟัง ผมกับเพื่อนจึงไม่สนใจคำพูดของป้าเปียง หรือว่าใครจะรู้สึกกับเราอย่างไร เราโนสนโนแคร์ เพราะเรามีเหตุผลของเรา และมีความสำคัญในชีวิต เหนือกว่าลมปากของชาวบ้าน เมื่อความเป็นจริงกับการมองของชาวบ้านอาจจะแตกต่างกัน